นี้นะคะดิฉันขอเรียนเชิญ คุณสุนทรพันธ์เดชเทศ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทไลออนออโตโมบิลประเทศไทยจำกัด ให้เกียรติขึ้นกล่าวถึงวิสัยทัศน์ ในการขยายเครือข่ายโชว์รูมเอ็กซ์เผิงในประเทศไทย ขอเสียงปรบมือและขอเรียนเชิญคุณสุนทรพันธ์ค่ะ
สวัสดีครับท่านแขกผู้มีเกียรติและท่านสื่อมวลชนทุกท่านกระผมสุนทรพันธ์เดชเทพประธานเจ้าหน้าที่บริหาร Lion Automobile จำกัด ในนามของบริษัท Lion Automobile กระผมขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่โชว์รูมพร้อมศูนย์บริการครบวงจรแห่งใหม่ XPeng Lion Automobile สาขาเกษตรนวมินทร์ เป็นแค่การขยายเครือข่ายเท่านั้นนะครับนั่นยังสะท้อนถึงวิสัยทัศน์ ร่วมกันระหว่าง XPeng ประเทศไทยและ partner ทางธุรกิจอย่าง Lion Automobile ในการยกระดับประสบการณ์ของลูกค้าให้ก้าวทันเทคโนโลยีสมัยใหม่ ปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เรามุ่งมั่นเสมอว่าลูกค้าของ XPeng ควรได้รับผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูง บริการหลังการขายที่อบอุ่นโปร่งใส และเชื่อถือได้ กระผมเชื่อมั่นว่า Lion Automobile จะเป็นส่วนสำคัญในการผลักดันมาตรฐานนี้ให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น โชว์รูมพร้อมศูนย์บริการแห่งนี้จะได้รับการออกแบบตามมาตรฐานของบริษัทแม่นะครับภายใต้แนวคิด Intelligent Mobility Experience มีทั้งพื้นที่จัดแสดงรถไฟฟ้าที่ทันสมัย ระบบบริการหลังการขายที่ครบวงจร เครื่องมือซ่อมบำรุงตามมาตรฐาน รวมถึงทีมงานที่ผ่านการอบรมอย่างเข้มข้น เพื่อให้ลูกค้าได้รับประสบการณ์ที่ดีตั้งแต่แรกสัมผัส ปัจจุบันนะครับบริษัท Lion Automobile มีโชว์รูมพร้อมศูนย์บริการครบวงจรในเครือรวมทั้งหมด 5 แห่งทั่วประเทศ XPeng ภูเก็ต ให้บริการครอบคลุมภาคใต้ตอนบน รองรับตลาดท่องเที่ยวและลูกค้าต่างชาติ และ XPeng สุราษฎร์ธานี ครอบคลุมพื้นที่ทางภาคใต้ตอนล่างพร้อมบริการมาตรฐานระดับโลก สุดท้ายนี้นะครับกระผมเชื่อมั่นว่าโชว์รูมพร้อมศูนย์บริการแห่งนี้จะช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ลูกค้า และเป็นอีกหนึ่งกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนแบรนด์ XPeng ให้เติบโตอย่างแข็งแกร่งในประเทศไทย ขอบพระคุณมากครับ
ยศมังกรการผู้จัดการทั่วไปฝ่ายขายและการตลาดบริษัทไลออนออโตโมบิลจำกัดร่วมแบ่งปันถึงทิศทางของแบรนด์ในการพัฒนาเทคโนโลยี EV และ Smart Driving ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดีครับท่านสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านนะครับผมภูยศมังกรการผู้จัดการทั่วไปฝ่ายขายและการตลาดบริษัทไลออนออโตโมบิลประเทศไทยขอต้อนรับทุกท่านสู่งานเปิดโชว์รูมพร้อมศูนย์บริการครบวงจร เอ็กเผิงเกษตรนวมินทร์อย่างเป็นทางการครับ ครับต่อเนื่องจากวิสัยทัศน์ที่ท่านผู้บริหารได้กล่าวไว้เมื่อสักครู่ผมขอใช้โอกาสนี้นะครับแบ่งปันรายละเอียดของโชว์รูมสาขาใหม่ เอ็กเผิงเกษตรนวมินทร์รวมถึงความพร้อมในการให้บริการและรุ่นรถที่ทุกท่านจะได้สัมผัสภายในงานวันนี้นะครับ โชว์รูมแห่งนี้ครับได้รับการออกแบบภายใต้แนวคิด Intelligent Mobility Experience เพื่อมอบประสบการณ์พิเศษสำหรับลูกค้าโดยเฉพาะ พร้อมนำเสนอประสบการณ์ยานยนต์ยุคใหม่ ที่ผสมผสานเทคโนโลยีความทันสมัยและความสะดวกสบายเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว เราให้ความสำคัญกับทุกองค์ประกอบภายใต้บรรยากาศที่โปร่งโล่งและดูสบายตาแบ่งเป็นโซนจำหน่ายรถยนต์ใหม่รถทดลองขับพร้อมมีทีมที่ปรึกษาการขายและ Product Specialist คอยให้คำแนะนำอย่างมืออาชีพ นอกจากนี้ครับยังพรั่งพร้อมด้วยศูนย์บริการหลังการขายที่ผ่านการรับรองมาตรฐานเดียวกันกับโชว์รูมและศูนย์บริการ XPeng ทั่วโลก ด้วยอุปกรณ์เครื่องมือและอะไหล่พร้อมให้บริการอย่างเต็มประสิทธิภาพ โอกาสนี้ครับเรายังได้เตรียมยานยนต์ไฟฟ้าอัจฉริยะระดับพรีเมียมไฮเทครุ่นยอดนิยมมาให้ทุกท่านได้สัมผัสอย่างใกล้ชิดนำโดย New XPeng G6 รุ่นย่อยใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเร็วๆนี้คือ New XPeng G6 Standard Range โดดเด่นด้วยระยะทางวิ่งไกลและคุ้มค่าที่ตอบโจทย์การใช้งานจริง และรถตู้ไฟฟ้าทรงสปอร์ตอัจฉริยะ XPeng X9 Luxury Special Color Edition มาพร้อมเทคโนโลยีขับเคลื่อนอัจฉริยะและระบบผู้ช่วยอัตโนมัติสุดล้ำครบครันที่สุดของแบรนด์ ครับสุดท้ายนี้ผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประสบการณ์ที่ดีที่สุดจากโชว์รูมใหม่แห่งนี้นะครับ
สวัสดีครับท่านสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านผมวิวัฒน์ กลิ่นเครือนะครับ ผู้อำนวยการฝ่ายบริการหลังการขาย XPeng ประเทศไทยในนามของ XPeng ประเทศไทยผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานเปิดโชว์รูม XPeng นวมินทร์เกษตรนวมินทร์ในวันนี้ ซึ่งถือเป็นอีกก้าวหนึ่งที่สำคัญของแบรนด์ XPeng ประเทศไทย ประเทศไทยเป็นหนึ่งในตลาดที่มีศักยภาพสูงที่สุดนะในภูมิภาคเอเชียทั้งในด้านการเติบโตของรถยนต์ไฟฟ้าความพร้อมของโครงสร้างพื้นฐาน ความสนใจของผู้บริโภคที่เปิดรับเทคโนโลยีใหม่ๆ XPeng จึงให้ความสำคัญกับการพัฒนาตลาด ในเมืองไทยเป็นอย่างมาก ผมขอแสดงความยินดี และชื่นชมบริษัท Lion Automobile ซึ่งเป็นพันธมิตรที่แข็งแกร่ง และมีความเข้าใจตลาดเมืองไทยเป็นอย่างดี ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เราได้เห็นความตั้งใจความทุ่มเทและวิสัยทัศน์ของทีมงานทุกคนในการผลักดันแบรนด์ XPeng เติบโตอย่างรวดเร็วและมั่นคง โชว์รูมแห่งใหม่บนถนนเกษตรนวมินทร์นี้สะท้อนถึงความพร้อมของ Lion Automobile ในการมอบประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้าในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นการจำหน่ายรถใหม่ การทดลองขับรวมถึงศูนย์บริการ ตามมาตรฐานของ XPeng ปีนี้เป็นปีที่ XPeng มุ่งมั่นในการสร้างเทคโนโลยีการยกระดับนวัตกรรม รถยนต์ไฟฟ้าอัจฉริยะให้ก้าวไปอีกขั้นหนึ่ง เรามั่นใจว่า ด้วยความร่วมมือกับ Lion Automobile เครือข่ายศูนย์บริการที่ขยายครอบคลุมมากขึ้น การตอบรับที่ดีจากลูกค้าในประเทศไทย จะทำให้ XPeng สามารถเติบโตและประสบความสำเร็จไปด้วยกันอย่างยั่งยืน ผมขอแสดงความยินดีอีกครั้งกับการเปิดโชว์รูม XPeng เกษตรนวมินทร์และขออวยพรให้การดำเนินงานเป็นไปด้วยความราบรื่นประสบความสำเร็จและเป็นอีกก้าวสำคัญของแบรนด์ XPeng ในประเทศไทย